ไอติมพริษฐ์ให้สัมภาษณ์แต่โดนพิธีกรเล่นถึงแม่ เอ็มตัวแทนหมู่บ้าน พูดถึงเรื่องประเด็นนี้กันสักหน่อยแบบสองมุมนะครับ ก็เรื่องราวสั้นๆสรุปสรุปมาให้หมู่บ้านเราฟังนะครับ ก็ คุณไอติมเนี่ยก็เป็นผู้รับสมัครพรรคก้าวไกลใช่ไหมผู้สมัครสสอ่ะพูดไม่ค่อยถูกเหมือนกัน จริงๆไม่ค่อยอยากจะมาพูดถึงเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะแต่ว่าใกล้ๆเลือกตั้งแล้วก็ไปเลือกตั้งกันด้วยอ่ะคุณไอติมเนี่ยเขาไปให้สัมภาษณ์ในรายการรายการหนึ่งใช่ไหมประเด็นนั่นคือคุณไอติมเนี่ย เขามีคนเปรียบเทียบว่าหน้าเหมือนคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีใช่ไหมเออซึ่งแม่ของคุณไอติมเนี่ยเขาก็เป็น พี่สาวของคุณอภิสิทธิ์อ่ะเข้าใจหลายคนก็น่าจะน่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมเออซึ่งคุณไอติมเขาก็มาบอกในรายการว่าจริงๆแล้วว่าเขาอะหน้าเหมือนพ่อเขานะไม่ได้หน้าเหมือน คุณอภิสิทธิ์อะไรแบบนี้พิธีกรก็เลยสวนเล่นมุกมาว่าอ้าวแสดงว่าแม่คุณเนี่ย ชอบคนที่หน้าเหมือนน้องชายใช่ไหมอะไรแบบนี้แล้วคนในสตูก็หัวเราะกันแต่ไอติมเองเนี่ยคุณไอติมเองก็สวนมาโอ้โห นี่คุณเล่นถึงแม่ผมเลยละครับอะไรแบบนี้แล้วก็ยิ้ม ก็ยิ้มปกตินะแต่ในชาวเน็ตเขาบอกว่ายิ้มเจือนๆอะไรแบบนี้แล้วก็ไปว่าพิธีกรเนี่ย ไร้มารยาทนู่นนั่นนี่ชาวเน็ตก็มา ทัวร์ลงพิธีกรกันใหญ่โตมโหฬารเหมือนกันแล้วก็ ชาวเน็ตก็มีหลายมุมมองนะอย่างผมเองเนี่ยก็เดี๋ยวจะมา พูดแบบสองมุมแล้วกันนะครับอ่ะสำหรับ มุมมุมทั่วไปของประเทศไทยก่อนแล้วกันนะครับการพูดเล่นถึงแม่ขนาดเนี้ย วัฒนธรรมไทยนี่ถึงแบบผิดมากไม่ถูกต้องเลยเออคือเป็นการไม่ให้เกียรติกันแล้วก็ในสังคมเราเนี่ย ยิ่งให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการพอสมควรด้วยแต่ในรายการมันก็ดูไม่เป็นทางการเท่าไหร่หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแต่เขาก็เป็นนักการเมืองอะไรเงี้ยเนาะแบบเป็นผู้รับสมัครอะไรแบบเนี้ย ประเด็นนี้จริงๆก็มองในมุมนี้ก็ไม่น่าไปถามถึงแบบนั้นซึ่งถ้าอยากจะถามจริงๆอ่ะ ก็ควรใช้คำพูดที่เหมาะสมมากกว่าอะไรแบบนี้หรือว่า ไม่ใช้คำพูดที่เป็นเล่นมุกมุกแบบนี้มันน่าจะเป็น มุกที่เราเล่นกับเพื่อนมากกว่าอ่ะถ้ามุมแบบพิธีกรอ่ะเขาคงคิดว่าแบบ ไม่อยากให้รายการมันเครียดหรือเปล่าอยากให้มันเฮฮาให้มันดูเป็นมุกตลกแต่มุกแบบเนี้ยส่วนใหญ่เขาเล่นกันในไหนในกลุ่มเพื่อนถูกปะเพื่อนที่แบบนั่งปาร์ตี้นั่งดื่มกันหรือว่านั่งคุยกันใน บ้านในคาเฟ่หรือว่าไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็เล่นแบบอ่ะอย่างเพื่อนๆที่กลุ่มฮาๆนี่เล่นถึงพ่อแม่ตายอะไรเงี้ยมันก็ไม่เป็นไรอ่ะอันนั้นมันคือแบบเวที่เราฮาเรารู้กันใช่ไหมแต่เนี่ย ผมไม่รู้ว่าพิธีกรเขาสนิทกับคุณไอติมหรือเปล่าหรือว่า ไม่สนิทแต่มาเล่นมุกแบบนี้ อ่ะซึ่งอ่ามุมมองนะคุณไอติมเขาอาจจะแบบไม่ใช่เวคนฮานึกออกไหมเป็นนักการเมืองอาจจะแบบดูจริงจังมากกว่าแต่ไม่รู้อยู่กับเพื่อนเฮฮาหรือเปล่านะ คนเรามักมีหลายมุมเสมอนั่นแหละแต่อย่างพิธีกรเองเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบ คนที่เฮฮาชอบยิงมุกหรือเปล่าแต่ว่าจังหวะเนี้ยอาจจะเขาเรียกว่า หลุดปากหรือตั้งใจอันนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าสมัยเนี่ยหลายคนก็ตั้งใจทำเรื่องราวหรือว่าคำพูดออกมาให้มันเป็นประเด็นดราม่าเพื่อให้มันมีแสงส่องเข้ามาก็เยอะแยะเลยเอออย่างมุมมองผมผมก็ ก็มองแบบสองมุมแบบนี้ก็ไม่ได้เข้าข้างใครอ่ะไม่รู้จะมองยังไงเออเหมาะสมไหมก็คงไม่แต่มีอะไรไหมก็ไม่มีอะไรเหมือนกันผมมองแบบนี้นะเออไม่ชอบก็อย่าไปดูแม่งแค่นั้นเองอ่ะหมู่บ้านเรานะชาวเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านเราเนี่ย คิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไง ไม่มีผิดมีถูกอย่าง เหมือนที่ผมพูดตลอดไม่มีผิดมีถูกแบบ มุมมองใครเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันอะไรเงี้ยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมไปเลือกตั้งด้วย กด มันมีกดดาวกดไลค์ก็กดให้ด้วยนะ